ในหัวข้อนี้จะมาดูเรื่องของการกำหนด Macro ไว้ที่ Quick Access Toolbar นะครับ Quick Access Toolbar นี้ก็คืออยู่ด้านบนตัวนี้ ก็คือไปคลิก ปุ่มลูกศรลงตัวนี้ แล้วก็บอกว่า more more commands นะฮะ ใน more commands ตัวนี้เนี่ย เราก็ไปเลือกที่ตรงนี้ครับ choose commands from นะฮะ ก็คือเลือกคำสั่งตัวนี้จากไหน แล้วก็ไปคลิกลูกศรลง ไปเลือก Macro นะครับ เขาก็จะแสดง ชื่อของ Macro ที่เราตั้งไว้ หรือที่เราทำการ บันทึกไว้นะครับ หรือที่เราทำการเขียนไว้เนี่ยนะแล้วก็ไปเลือกบอกว่าโอเคใช้ Macro ตัวนี้แหละ แล้วก็ add เข้าไป พอ add เข้าไปปุ๊บนี่ตัว Macro ตัวนี้ก็จะมาปรากฏอยู่ที่บริเวณนี้ บริเวณนี้ก็คือส่วนที่อยู่ด้านบนตัวนี้นะตอนนี้เรามีปุ่ม save ปุ่ม undo redo นะฮะ ตอนนี้ก็มี Macro เพิ่มขึ้นมา พอเพิ่มขึ้นมาแล้วเนี่ยนะ ถ้าเราคลิกโอเคก็เข้าไป โชว์ที่ตรงตรงนี้นะฮะ แต่เราสามารถที่จะไปเลือก modify นะฮะ modify ก็คือเข้าไปแก้ไขนะครับ modify เพราะว่าบางทีปุ่ม Macro ตัวนี้ที่เขาให้มาตัวนี้มันอาจจะดูไม่สวยนะครับ เราก็สามารถที่เข้าไปแก้ไขได้นะฮะว่าต้องการที่จะเลือกปุ่มไหนนะฮะ ปุ่มไหนที่มันเกี่ยวข้องกับของเราหรือไม่เกี่ยวข้องก็แล้วแต่แต่ว่าเราชอบปุ่มนี้นะครับ ก็สามารถที่เลือกได้นะสมมติว่าผมไปเลือก ปุ่มนี้แล้วกัน display name type text นะครับ จะมีหน้าตาให้เลือกเยอะแยะเลยนะครับ ก็เลือกเอาสักสักปุ่มหนึ่งนะฮะ บางคนเลือกไม่ถูกนะเลือกทั้งวันก็ไม่ได้ อย่างนี้ก็ รอสักสองสามวันค่อยมาเลือกทีหนึ่งก็ได้นะ หรือว่าอาทิตย์หน้าก็เข้ามาเปลี่ยนก็ได้ถ้าไม่ชอบนะครับ ตกลงผมเลือกตัวนี้นะฮะ แล้วก็โอเค สังเกตดูหน้าตามันจะเปลี่ยนไปแล้วนะครับ เราก็คลิกโอเคไปเลย เห็นไหม ก็จะได้แสดงตัวนี้ขึ้นมา type text เห็นไหมฮะ พวกนี้เราลองลบดูซิ แล้วก็ไปคลิกปุ่มนี้ เห็นไหมครับ ก็จะสามารถที่จะรันได้ นะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการนะ เราก็คลิกปุ่มขวามือที่ตรงนี้ แล้วก็บอกว่า remove from quick access toolbar คลิกตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็ จะ ใช้ปุ่มนี้ก็ได้ หรือจะเป็นปุ่มที่อยู่ด้านบนตรงนี้ก็ได้นะครับ ตกลงผมยกเลิกออกไปนะ แล้วลองไปเพิ่มเข้าไปดูสิฮะ ว่า หน้าตาที่เราเลือกต้องการหน้าตาแบบนู้นแบบนี้นะฮะ ลองทำดู ถ้าไม่ต้องการก็ไปเอาออกไปนะครับ โอเค เราเซฟไปอีกครั้งหนึ่ง